เห็นไหม
มุ่นแต่เขาของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเหลือง
แม่นบ่ครับ
จ้า เดี๋ยวนี้ลูก มุ่นแต่เข้าของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเลือง เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแคว้นเหนือใต้ฝ่ายอีสาน
ได้ซะ ก่อนลำยังฉันเอามากราบไหว้วอนเว้าบ่เศร้ามุ่นแต่เขาของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเหลือง เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแขวนคอน
อย่าเร่งจังหวะลูกตรงเนี้ย มันเร็วไง ทำไมเนาะ ไป สามไป
ก่อนลำยังฉันเอามากราบไหว้วอนเว้าบ่เศร้ามุ่นแต่เขาของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเหลือง เสียงกึกก้องลำเหลือง ลำเหลือง
อืม
สั่งก่อนลำยังฉันเอามากราบไหว้วอนเว้าบ่เศร้ามุ่นแต่เขาของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือ
แต่เข้าของพอเห็นไหม
มุ่นแต่เขาของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเหลือง
แม่นบ่ครับ
จ้า เดี๋ยวนี้ลูก มุ่นแต่เข้าของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเลือง เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแคว้นเหนือใต้ฝ่ายอีสาน มันจะต่อไปเลยนะ มุ่นแต่เข้าของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเลือง เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแคว้นเหนือใต้ฝ่ายอีสาน
เออ นี่จะแม่น
มุ่นแต่เข้าของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเลือง เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแคว้นเหนือใต้ฝ่ายอีสาน
ใช่เลยแบบนี้ อ่า ไปละ
ก่อนลำยังฉันเอามากราบไหว้วอนเว้าบ่เศร้ามุ่นแต่เขาของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเหลือง เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแควนเหนือใต้ฝ่ายอีสาน
มันสั่นเกินไป
สารมันสั่น
เสียใจ
สาร
อ่า อ่า
มันหายใจบ่
เก่งอยู่ลูกเก่งเก่งได้เท่านี้ก็เก่งมาก
ท้องมันบ่ขยับมันมันแข็ง
อืม เอาไหมเนาะ ไป
ก่อนลำยังฉันเอามากราบไหว้วอนเบาบ่เศร้ามูลแต่เขาของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเลือง เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแควน
มันเหมือนจะคล่อมมาพี่อุ่นตรงตรงไหน
ทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแควน
ให้มันตรงจังหวะนะลูกนะ
เออนั่นแหละลูก เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแคว้นเหนือใต้ฝ่ายอีสาน
ไปนะ เพลงนี้ยากสุดๆเลย
ก่อนลำยังฉันเอามากราบไหว้วอนเบาบ่เศร้ามูลแต่เขาของพ่ออินตาสอนคนมาเป็นกือไฟหมอลำเลือง เสียงกึกก้องทำนองขอนแก่นมีอยู่หลายเขตแควนเหนือใต้ฝ่ายอีสาน
เก่งเก่งเก่ง หิวข้าวบ่นี่อืม
ท้องแข็งอะ
ดูตาท้อง
ท้องมันแข็งมันหายใจบ่ได้เลยไหมพ่อแอม
ว่าแม่น ว่าแม่นหิวข้าวแล้วว่ามีแห้งลองไปกินข้าวก่อนบ่
มันเป็นแสบ บ่ค่ะ
เมื่อยบ่
เดี๋ยวเสียงมันสิบ่คือเก่าครับ
ฮะ
มันบ่มีแรงหายใจมันหายใจมัน
อย่ามันเมื่อย
ท้องท้องมันเป็นแสบมันมันมัน
เก่งมาก
มันปองบ่ได้อะ
หรือว่ากางเกงมันครับ ถอดกางเกงออกบ่
บ่บ่เกี่ยวเบิ่ง มันบ่ออกเลย
อ้าว
มันอันนั้นบ่ออกเลยครับ
เออเอา มันแก่
มีด้วยเหรอ
ฮะ
มีแก้ไหม สายพันธุ์ของหมอลำเลือง
อ่าเอาได้ตอนนี้ได้
เลือง
ไปนะ พร้อม สามไป้าย
สายพันธุ์ของหมอลำเลือง สายพันธุ์ของหมอลำเลือง มันมีหลายเสียงหลายต้นหลายงา ลูกศิษย์อินตามีหลายหมื่นร้อยหมื่นร้อยเอ้ยหมื่นร้อยหมื่นร้อย
หา
ล้น
คำว่าหา
หลายหมื่นร้อยหมื่นร้อยเอ้ยหมื่นร้อยหมื่นร้อยลำแล้วก็แหงห่วงหาพ่อครูอินตาพระคุณเหลือล้น ขอให้ทุกคนฟังแล้วซาบซึ้ง ให้คนคิดถึง อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ เอาเอาเอาเสียง
ก็เออเออเอออยู่นี่ โอ้ยนายเด้
มันบ่มีเสียง
หมอลำอื้ออื้อ
มันเป็นจังไหนลูกฮะ
มันคือจังมีอย่างมาติดอยู่หม้องเนี่ยมันเสียงมันแหบ
อ่า
ไม่น่าจะได้ นะครับ
และสาวหมอลำหัวใจเศร้า แนวอาชีพของเฮาเคยหากินยามค่ำ แม้นฝนตกฝนพรำฮ้อนหรือหนาวก็ต้องสู้บ่มีท้อว่าหย่อนถอย
เรียนลำมาตั้งแต่น้อย ย้อนพ่อแม่เพิ่นพาเป็น แฟนหาก่อนมาลำสิท่องจำ นอจน ได้
โอ้พลาเต็มพอดีเลย มันมีมานานพวกลูกหลานหมอลำรุ่นใหม่ แต่ก็ยังโยงใยสายพันธุ์แตก
ของหมอลำเลืองสายพันธุ์ของหมอลำเลืองมันมีหลายเสียงหลายต้นหลายงานลูกศิษย์อินตามีหลายหมื่นร้อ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 ย
ลำแล้วก็แห่งห่วงหาพระคุณอินตาพระคุณเหลือล้นขอให้ทุกคนฟังแล้วซาบซึ้ง
เอามุ่นแต่เข้าในมุ่นแต่เข้าของคออินตาสอนคนมา
ตรงท่อนใด
สอนคนมาอันที่แฟนบอกว่าได้น่ะอันที่สองที่สองที่สอง
ตรงนี้
ที่สองของคุณพ่อ กราบไหว้ว่อนเว้าบ่เศร้ามุ่นแต่เข้าของพ่ออินตาสอนคนมามาอีกสองอัน
วรรคที่สองเหรอลูก
ครับ
จำเอาไว้เหรอ
พระเอกบุญถือใครๆก็ลือลูกศิษย์อินตาครับ
อืม
หมอลำเขาแข็งแกร่ง นี่หนอหัวใจ พระเอกบุญถือใครๆก็ลือลูกศิษย์อินตาลำพื้นเป็นมนต์วิชาผู้คนห่วงหา อยากฟังหมอลำ มันก็ได้ล่ะ
หืม
มันก็ได้
พ่อว่ามันบ่จับว่ะ
ลำเซิงคณะรัตตะเอ่ยมา
เพราะว่าของเนี่ยเจี๊ยบมากเห็นบ่
พระเอกบุญถือใครๆก็ลือลูกศิษย์อินตาลำพื้นเป็นมนต์วิชาผู้คนห่วงหา อยากฟังหมอลำ
วิชา
เอาอย่างอีกจังหน่อยลูก
อ่า
พระเอกบุญถือใครๆก็ลือลูกศิษย์อินตาลำพื้นเป็นมนต์วิชาผู้คนห่วงหาอยากฟังหมอลำ
อ่าพี่อุ่นเก็บจักท่อนหนึ่งลูกเอาไหม
ค่ะ
อ่าอืออืออือ
ประมาณนี้
ตลอด
ไอ้เก่งๆอยู่แล้ว